กินก๋วยเตี๋ยวก็ต้องออกรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆบ้างนะเพื่อนๆ ไม่รู้จะกินอะไรค่ะเพื่อนๆขายของเสร็จเก็บร้านเสร็จก็ เสร็จแล้วก็มานั่งกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ เพื่อน กันค่ะ ทานก๋วยเตี๋ยวนะคะทุกคน เส้นเล็กค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก เผ็ดมาก เราใส่น้ำตาลอีกหน่อยนึงนะคะ นี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆทุกคนคลิปหน้าเจอกันใหม่ ไม่รู้จะกินอะไรค่ะเพื่อนๆ ขายของเสร็จเก็บร้านเสร็จก็ สวัสดีค่ะ นี้จิตราก็จะพาเพื่อนๆมารับ เสร็จแล้วก็มานั่งกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ เพื่อน ชอบหวาน ชีวิตขาดหวาน เติมเข้าไปจะได้เป็นเบาหวาน เผ็ดมาก เราใส่น้ำตาลอีกหน่อยนึงนะคะ ร้านนี้ไม่ธรรมดานะคะ มีต่างชาติมากินด้วยกันค่ะ มีกุ้งด้วยนะคะ ไม่ใช่กุ้งนะคะลูกชิ้นกุ้งค่ะทุกคน ร้านนี้ไม่ธรรมดานะคะ มีต่างชาติมากินด้วย มีลูกชิ้นเหมือนเกี๊ยวด้วยค่ะ พี่ตาก็จะชิมดูว่ามันรสชาติเป็นไงนะคะ ร้อนด้วยเผ็ดด้วยค่ะ คิดถึงพี่ตายกับพี่ประทวน อืม สนใจแล้วค่ะ นี้ก็ตอนนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆทุกคนคลิปหน้าเจอกันใหม่ อืม สนใจแล้วค่ะ เสร็จแล้วก็มานั่งกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ เพื่อน มีกุ้งด้วยนะคะ ไม่ใช่กุ้งนะคะลูกชิ้นกุ้งค่ะทุกคน ร้อนด้วยเผ็ดด้วยค่ะ รับประทานอาหารร้อนๆต้องเป่าก่อนนะคะทุกคน มันจะลวกปาก ร้านนี้ไม่ธรรมดานะคะ มีต่างชาติมากินด้วย สวัสดีค่ะ นี่จิตราก็จะพาเพื่อนๆมารับประไม่รู้จะกินอะไรค่ะเพื่อนๆขายของเสร็จเก็บร้านเสร็จก็ อืม สนใจแล้วค่ะ รอลูกค้ามาเอาแจวนะคะเมื่อกี้ ยี่สิบถุง ร้อนด้วยเผ็ดด้วยค่ะวันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆทุกคนคลิปหน้าเจอกันใหม่ ร้านนี้ไม่ธรรมดานะคะ มีต่างชาติมากินด้วย คิดถึงพี่ตายกับพี่ประทวน รับประทานอาหารร้อนๆต้องเป่าก่อนนะคะทุกคน มันจะลวกปาก อืม สนใจแล้วค่ะ มีกุ้งเนี่ยนะคะ ไม่ใช่กุ้งนะคะลูกชิ้นกุ้งทุกคน มีกุ้งเนี่ยนะคะ ไม่ใช่กุ้งนะคะลูกชิ้นกุ้งทุกคน ทานก๋วยเตี๋ยวนะคะทุกคน เส้นเล็กค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก รับประทานอาหารร้อนๆต้องเป่าก่อนนะคะทุกคน มันจะลวกปาก เสร็จแล้วก็มานั่งกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ เพื่อน ร้านนี้ไม่ธรรมดานะคะ มีต่างชาติมากินด้วย อืม สนใจแล้วค่ะ รอลูกค้ามาเอาแจวนะคะเมื่อกี้ ยี่สิบถุง แซ่บหลายค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะคลิป ลูกชิ้นกุ้งนะทุกคน สวัสดีค่ะ นี่จิตราก็จะพาเพื่อนๆมารับประ ร้อนด้วยเผ็ดด้วยค่ะ มีลูกชิ้นเหมือนเกี๊ยวด้วยค่ะ แซ่บหลายค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะคลิป อืม สนใจแล้วค่ะ ค่ะ คิดถึงพี่ตายกับพี่ประทวนมีกุ้งเนี่ยนะคะ ไม่ใช่กุ้งนะคะลูกชิ้นกุ้งทุกคน มีกุ้งเนี่ยนะคะ ไม่ใช่กุ้งนะคะลูกชิ้นกุ้งทุกคน มีลูกชิ้นเหมือนเกี๊ยวด้วยค่ะ อืม สมใจแล้วค่ะ แซ่บหลายค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะคลิปมาชอบหวาน ชีวิตขาดหวาน